จิตวิทยาทำให้แฟนเลิกกับมือที่สาม ในเจ็ดวัน อยากให้แฟนเลิกกับมือที่สามให้ได้เร็วที่สุด คุณต้องจำกฎข้อนี้ครับกฎของความผูกพันครับ คำถามคือเวลาที่แฟนของเราไปติดมือที่สามคุณว่าเขาไปติดเรื่องอะไร ระหว่างหนึ่งทำอาหารเก่งสองครับมือที่สามสวดมนต์เก่งครับหรือสามครับไปเพราะเรื่องบนเตียงหลายคนอธิบายว่าเนี่ยเพราะเขารักมือที่สามเพราะเขาหลงไหลมือที่สามเอาตรงนี้ก่อนเขาไปหามือที่สามเพราะอะไรครับไปเพราะเรื่องนี้ถูกไหมเรื่องนี้มันคืออะไรครับเรื่องของความตื่นเต้นสดใหม่นั่นหมายความว่าในความสัมพันธ์ของเราเนี่ยครับมันเต็มไปด้วยความน่าเบื่อ ความน่าเบื่อใช่ไหมครับการบ่นการด่า การทะเลาะการโกรธกันครับการวางอีโก้ใส่กันครับการเอาชนะซึ่งกันและกันครับเมื่อความสัมพันธ์มันเริ่มเข้าเขตของเส้นสีแดงคือความ toxic อีกฝ่ายจะเริ่มรู้สึกเบื่อคุณมากขึ้นอาจจะเป็นเพราะอยู่กันมานานอาจจะเป็นเพราะพยายามเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลาอาจจะเป็นเพราะปัญหาทางการเงินครับแต่มันทำให้ความสัมพันธ์อยู่ใน stage นี้ครับและหลายคนแก้ไม่ถูกเพราะเขาไปเจอของใหม่กับอยู่ที่บ้านมีแต่ความเบื่อครับหลายคนกับแก้ไม่ถูก ไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ของเขาแทนที่จะเข้าข้างเราก็เปล่าเขาเข้าข้างลูกของเขาเองหรือบางเคสไปฟ้องพ่อฟ้องแม่ของเขาพ่อแม่ของเขาก็เข้าข้างเราจริงแต่ว่าไปด่าลูกของเขาหนักจนเกินไปจนทำให้แฟนของคุณเกลียดคุณมากกว่าเดิมอีก บางคนไปฟ้องญาติพี่น้องของเขาต่างๆญาติพี่น้องของเขาเข้าข้างเราก็จริงครับแล้วก็ไปด่าแฟนของเราครับแต่สุดท้ายแฟนของคุณก็เกลียดคุณมากกว่าเดิมอีกครับ ช่วยยังไงไม่รู้ครับช่วยจนเละไปหมดครับใครตกอยู่ในสถานการณ์นี้บ้างครับ และมันหาทางออกไม่ถูกครับว่าเขากำลังหลงคนใหม่ กับเราเขาก็เบื่อ หลายคนเลยทำอะไรครับ ทะเลาะเลย โพสต์ประจานเลยบังคับให้เขาต้องกลับมารักเรา ทวงคำมั่นคำสัญญาหาเรื่องสารพัดสารเพครับเพื่อ หวังว่าเขาจะกลับมารักแต่เปล่านะครับมันยิ่งทำให้ทุกอย่างมันพังทลายลงไปมากกว่าเดิม บางคนทำอะไรไม่ถูกครับนะไปศึกษาจากอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าให้ทำ no contact คือให้แกล้งเงียบไม่พูดตัดการติดต่อ หรือแซงหายไปครับถ้าเป็นคุณเนี่ยเรื่องน่าเบื่อในชีวิตมันหายไปเนี่ยคุณจะดีใจหรือคุณจะเสียใจ วันนี้เขามองว่าคุณเป็นความน่าเบื่อแล้วคุณดันหายออกไปจากชีวิตคุณคิดว่าเขาจะเสียใจเลยครับคุณคิดว่าเขาจะแคร์คุณเลยครับ คุณคิดว่าเขาจะสนใจคุณเหรอครับคุณคิดว่าเขาจะคิดถึงคุณเหรอครับคุณคิดว่าเขาจะรักคุณเหรอครับ คุณคิดว่าเขาจะโหยหาคุณเหรอครับคุณคิดว่าเขาจะไล่ตามคุณเหรอครับสิ่งที่คุณคิดมันผิดครับ แล้วนี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่สอนผิดพลาดกันมากครับ วันนี้ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยกำลังหลงของใหม่ แล้วคุณกลายเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ สิ่งที่คุณจะคานน้ำหนักให้กลับมาชนะ คุณต้องทำงี้ครับ อันนี้ของใหม่ครับ แต่อันนี้มันจะต้องผูกพันครับ คุณต้องใช้ความผูกพันในการเบนน้ำหนักครับ ให้ใหญ่กว่าครับ แต่ปัญหาของคนเป็นหลวงเนี่ยไม่เคยรู้เลยว่า เอ๊ะไอจิตวิทยาในการทำให้คนมันผูกพันกับเรา นี่มันมีอะไรบ้าง การทำให้คนผูกพันกับเราเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง การทำให้คนผูกพันกับเรา มันต้อง action อะไรบ้าง การทำให้คนผูกพันกับเราเนี่ยเราต้องคิดยังไง มี mindset ยังไง เปล่าเลย คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยครับ เอาแค่ประจานตามเก็บหลักฐานตามแคป หน้าจอนะครับที่เขาแอบคุยกันพยายาม login รหัส password ต้องรู้ให้ได้ว่าเขาทำอะไรที่ไหนยังไง นี่คือวิธีการสร้างความผูกพันหรือเปล่า จงจำไว้ว่าความผูกพันชนะความสดใหม่เสมอ วันนี้สิ่งที่คนไม่สนใจคุณเพราะเขาไม่ผูกพันคุณ แล้วจิตวิทยาอะไรบ้างครับที่ทำให้คนมันผูกพันกับเรา การทำให้เขาตัดไม่ขาด และเป็นการป้องกันมือที่สามครับ คนฉลาดหน่อย เขาจะใช้วิธีการนี้ และมือที่สามนะถูกดีดออกไปแบบเร็วสุด สามจุดหนึ่ง คือการขอให้เขาช่วยสนับสนุนการเงินหน่อย ใน step แรกครูคมบอกว่าให้ทำให้เขาวางอาวุธก่อนทำให้เขาเนี่ยลดกำแพงลงก่อนทำให้เขาลดอีโก้ของเขาลงก่อน แต่คุณแซงเป็นการแสดงซึ่งความเข้าใจ พอมันวางอาวุธเนี่ยมันจะไม่ต่อต้านคุณ step สามคือขอให้เขาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเล็กๆน้อยๆอาจจะครั้งละ สามพัน อ่ะอาจจะของลูกก็ตามแต่พวกนี้คุณอ้างไปครับ ห้าพัน อ่ะ บ่อยๆครับหรือหมื่นหนึ่งแต่ซ้ำๆครับจงจำไว้ว่าเวลาที่แฟนได้ช่วยเหลือคุณบ่อยๆมันจะเป็นจิตวิทยา sunk cost หมายความว่ามนุษย์ถ้าลงทุนอะไรก็ตามแต่ลงไปเนี่ยมันจะผูกพันกับสิ่งนั้นมันจะรู้สึกว่าไม่อยากถอยห่างจากสิ่งนั้น สมมติคุณซื้อทองคำมาบาทละห้าหมื่นกว่า กับคุณเจอก้อนหินหน้าบ้านอันไหนลงทุนมากกว่าซื้อทองคำเพราะเนี่ยคำถามคือระหว่างจำให้ได้ว่าตั้งทองคำไว้ตรงไหนกับตั้งก้อนหินไว้ตรงไหนเนี่ยคุณจะจำอันไหนได้แม่นกว่ากันครับ จำทองคำได้แม่นกว่าเพราะอะไรครับอันนี้ใส่ใจมากกว่าเพราะอันนี้ลงทุนมากกว่า อันนี้ผูกพันมากกว่าแต่ก้อนหินเนี่ยไม่รู้ตั้งไหนแล้วนะครับเดินหน้าบ้านหลังบ้านนะครับในบ้านในห้องนอนจำไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะคุณรู้สึกมันไม่ค่อยมีค่าเพราะคุณไม่ได้ลงทุนกับมัน คนเป็นหลวงมาปรึกษาครูคมเวลาครูคมให้ไปใช้เทคนิคนี้ปรากฏว่าแฟนเนี่ยจะหึงหวงคุณมากขึ้นครับเวลาที่คุณขอให้เขาช่วย support สนับสนุนแต่ไม่ใช่ขอก้อนใหญ่นะ ขอเป็นสิ่งเล็กๆนะครับยอดเล็กๆนะครับการยอดเงินเนี่ยแบบเล็กๆครับแต่ซ้ำๆย้ำๆถี่ๆมนุษย์จะรู้สึกว่าพอลงทุนไปกับสิ่งนี้เนี่ยจะผูกพันครับ มนุษย์ไม่อยากรู้สึกแพ้ถ้าลงทุนอะไรก็ตามแต่ จะไม่อยากผิดหวังครับจะยิ่งผูกพันครับแต่ ในกรณีในสำหรับบางคนนะครับบางคนเนี่ย ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีตังค์นะ แต่เขาแค่ไม่สนับสนุนคุณเพราะกำแพงที่เขามีในใจมันยังไม่ลดคุณยังไม่ได้คุณยังไม่ได้ปลดอาวุธของเขาลงครับคุณยังไม่ได้ทำลายอีโก้ของเขาออกไปก่อนครับถ้าลักษณะนี้เขาไม่มีทางสนับสนุน support ครับยิ่งผู้หญิงที่ชอบพูดตรงๆหรือส่วนใหญ่ครูคมจะเจอเคสประมาณนี้ครับคือคนเป็นทอมที่ชอบพูดแบบตรงๆอันนี้ก็จะแก้ยากเพราะอะไรครับคือคุณไปบิ้วอีโก้ของเขาคุณไปด่าสาเสียใจเสียจนอีกฝ่ายเนี่ยมันเริ่มที่มีอีโก้มากขึ้นแล้วอะคือมันพร้อมต่อสู้กับคุณตลอดเวลาครับ step แรกคือต้องติดกระดุมเม็ดแรกให้ได้ก่อน คือทำให้เขาวางอาวุธลงทั้งหมดครับไม่ใช่ไปพยายามชวนทะเลาะครับ สามจุดสอง ครับคือการขอให้โอนทรัพย์สิน มาเป็นชื่อของคุณครับแต่เรื่องนี้คุณมันต้องทำอย่างแยบยลครับไม่ใช่ทะเลาะกันเมื่อสักครู่แล้ววันนี้ตอนนี้จะไปทำเลยไม่ใช่นะครับคุณต้องมีการวางแผนเป็นลำดับขั้นตอน เวลาที่อีกฝ่ายเริ่มที่จะทยอยโอนทรัพย์สินมาเป็นชื่อของคุณต่างๆพวกนี้อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณเนี่ยคือความหวังเดียวของชีวิตคุณคือคนที่เขาลงทุนเยอะที่สุดคุณคือคนที่เขาผูกพันมากที่สุดคุณคือคนที่เขารู้สึกว่าเสพติดมากที่สุดและเขาจะยิ่งหึงหวงคุณมากขึ้นด้วยซ้ำครับ เวลาคุณทำแบบนี้ครับ ในบางเคสนะครับอาจจะขอว่า ให้โอนมาไว้เพื่อต่อไปเนี่ยจะได้ส่งต่อให้ลูกหรือโอนมาไว้เนี่ยเพื่อต่อไปเวลาคุณไปทำเอกสารนู่นนั่นต่างๆเอ่อไม่ค่อยสะดวกเนี่ยฉันจะได้ไปจัดการแทนบางครั้งคุณไปหามือที่สามแล้วฉันมีเรื่องเร่งด่วนต่างๆพวกนี้ฉันจะต้องจัดการเอกสารจะได้ไม่รบกวนคุณอยู่แต่คุณทำไงก็ได้ครับให้มันถูกถ่ายเทมาที่บัญชีของคุณครับ คือมันเป็นอย่างนี้ครับถ้าเขารู้สึกว่าเขามีมากกว่าคุณเขาจะดูถูกคุณครับแต่ถ้าเขารู้สึกว่าคุณมีมากกว่าเขาเขาจะแคร์คุณครับ ความสัมพันธ์ของความรักเนี่ยจริงๆครูก็ไม่ค่อยพูดเรื่องนี้นะครับแต่ เรื่องเงิน มีส่วนอย่างมากครับ หลายคู่เลิกกันเพราะเงิน หลายคู่เงียบกันไปเพราะเงินหลายคู่มีมีปัญหากันก็เพราะเงิน เพราะงั้นเนี่ยถ้าเขารู้สึกว่าคุณมีความมั่งคั่งมากกว่าอีกฝ่ายจะแคร์มากกว่าแต่ถ้าเขาเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่มีความมั่งคั่งหรือคุณยังขอเงินเขาใช้อยู่ต่างๆพวกนี้แล้ว คุณไม่มี การงานต่างๆเป็นหลักเป็นแหล่งเลยหรือคุณเป็นแม่บ้านที่เลี้ยงลูกอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยเพราะช่วงที่เขาหากันเขาบอกให้ออกมาเลี้ยงลูกอย่างเดียวแล้วคุณก็เชื่อ สุดท้ายเขาจะมองว่าคุณเป็นภาระครับ แต่เขาจะผูกพันคุณครับถ้าทุกสิ่งทุกอย่างถูกถ่ายโอนมาอยู่ที่คุณครับ อีกฝ่ายมันจะเริ่มเสียความมั่นใจในตัวเองแต่วิธีการทำแบบนี้มันต้องทำแบบเนียนๆครับ นะครับไม่ใช่อยู่ๆเดินไปขอเลยนะครับคุณต้องมีวิธีการหาเหตุผลสนับสนุน support ให้เขายอมทำตาม